นี่พี่น้องสบายดีพี่น้องสุขุสุคนกับสองบ่าวโขงนะพี่น้อง วันนี้บ่าวโขงสิไป เยี่ยมเยือน ไปเล่นน้ำสาวจ้อยแหละพี่น้อง ไปเบิ่งว่านางอัน หายงอนหรือยัง ถ้านางหายงอนก็สิถามว่า นางงอน เรื่องหยัง เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งว่าสิเจอนางบ่มื้อนี้ <laughs> เสี่ยงดวงไปแล้วพี่น้องเอ้ยโอเคไปเจอกันพี่น้องอยู่เฮือนสาวจอยพี่น้องเอ้ย เข้ามาพี่น้องสาวเฮือนสาวจอย อืม
เนาะ หาคนงานแล้ว
สาวจอยหมอบ้านนอก
สมัครพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อ่ะมาถามอาการเพื่อนบ้านนี่พี่น้องเอ้ย ว่าเป็นจังได
พี่น้องพี่น้อง
ยูโร
ถามมึงดู
ถามดูท่านหมอเจ้าฉีดยาให้เราจะเข็มเราจึงหาย
หมอบริสีเลย
ประมาณ เมื่อสี่ปีหน้าแต่
มันนำสาวสามมือ
เออ
คนอกหักพี่น้อง จักว่าจากปากคนนั้นเนี่ยพี่น้องคนอกหัก
หักเนาะอ่ะฝาก
อกหักแล้ว หักออกมาแต่ห้องได้
ฝากฝากถึง เอฟ ซี ที่เป็นห่วงเนาะ
อืม
แต่ว่าเนาะ
เป็นห่วงสาวจอย
แบบว่าภายบ่มีเชื้อโรคก็บ่เป็นหยังเนาะ
อืม
ผู้ลางคนผู้ลางคนอะให้ฉีดเนาะ ต้องมีบัตรเขียวอะ
อ่ามีวัดเขียว
กับพัน สบายเออ
ซาบาทคันคนอื่นไปอ่านอาร์ตคันแต่ข่อยไปอ่านนะบ่ได้
อันนี้คือ
บัตรฉีดวัคซีน
อ่ามีใบรับรองว่าฉีดวัคซีนแล้ว
ใบรับรองวัคซีนอ่ะ
มาอ่านไปนะอ่านเออ
มีสองด้านนี่หางในแน่
เมื่อใดอัน
จอนสันนี่ตัวนี้นะ
เมื่อใดท่านหมอสิมารับสาวจอยไปฉีด
เพิ่นมาวันที่สิบแปดทั้งโครงการใหญ่เพิ่นสิมาอีกวันที่สิบแปด
เออเขาติดคักแน่เนาะ
ที่สิบแปดเดือนหน้านี่นะเดือนนี้นะพี่น้อง
แปดเดือนหน้าพี่น้อง
ถ้ามันเสียเฮ็ดให้มันเสีย
เสียกับบ่มีประโยชน์เฮาก็ได้ไปทางใดเขาก็ถามหากับบ่มีประโยชน์บ่มีบัตรอ้างอิงเด้
เรื่อง อ่า
ตอนนี้มันมันซ้ำบัตรประชาชนพี่น้องนะ
อ่า
เฉพาะอยู่เมืองลาวเนี่ยซ้ำบัตรประชาชนพี่น้อง
อ่ะ ผู้พลังคนมันขึ้นใบน้อยบ่
ไปเวียงขาบ่มีตัวนี้ก็ไปบ่ได้
อ่าเขาต้องถามว่า
ขี่ขี่โดยสารก็บ่ได้
เขาต้องถามว่าฉีดวัคซีนหรือยัง
อ่าต้องถามอ่า
ก่อนสิออกไปข้างนอก
คันได้ฉีดเลยถือว่าโอเค
อ่าแม่นพี่น้อง
ผ่านได้พี่น้อง
เนาะสำหรับมัน
มันรู้เขาบ่
มีหู
เรื่องสาวจ้อยเด้อพี่น้องอัน ที่สาวจ้อยเป็นหยังจะงอนก็เบิ่งช่องหมอบ้านนอกก็น่าสิฮู้แหละเนาะพี่น้อง
อ่าส่องมาบ้านนอกกับจักจักจริงความจริงพี่น้องบาด
<laughs>
โอ้ย
ความจริง
ยูโรเบิ่ง
จากความจริงบาทนี่พี่น้องเอ้ย
ผู้บ่าวกับผู้สาวพี่น้องคู่นั้นก็ได้
หืม
จับความจริงแล
เอ่อ้
วสาวจ้อยเพิ่นอกหักพี่น้องเอ้ยก็
เออ ได้แต่ผู้คนบ่
เออผู้ใดได้ซักก็ได้ของยายก็ได้คือกัน ของยายบ่ได้รีดแข็งเออรีดของยายน่ะ
เนาะหมออัน
โดย
คืออ๋อ
ทีมงานเฮาก็บ่ได้อันถือสานางดอกเนาะ
บ่ได้ถือไผก็บ่ได้ค่อยถือเพราะว่ารู้จักนางดี
ฮีโร่
อ่าแม่นพี่น้อง
แล้วก็เพิ่นเฮ็ดจั่งใดก็ แล้วก็บ่ได้สนใจนำเพิ่นนะพี่น้องบ่ได้สนใจว่าเฮาสิเอาแบบใดแบบใดแบบ
แม่นแม่น อ่า
ฮู้แต่ว่าเออ เป็นจั่งนั้นก็ปล่อยไปก่อน
เนาะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงเนาะ
อ่า อันนี้ฮู้ฮู้จักดีแล้วบ่เด้
เออ
ออกหัก
เวลา
บ่ได้มีหยังมากมายพี่น้อง
เวลาอกหักก็อยากอยากอยู่ผู้เดียวเงียบ
อ่า อยากอยู่เงียบๆมีคนนะ
ๆเวลาหายแล้วก็ เวลาหายนางสิออกมาหาเอง
มา
อ่าเข้าใจแล้วพี่น้องเข้าใจตรงกันเนาะ
อันอกหักก็สินอนอยู่แต่ในห้องบอกเพิ่นแล้วว่าคันอกหักก็เปลี่ยนสไตล์ใหม่บ่ให้นอนในห้อง
มีโล
<laughs>
แล่น
เรียนออกไปให้หน้าก็ได้เนาะ
ออกให้หน้า
เอาให้น้อง
ออกกำลังกายแล่นท่านนี่พี่น้อง
ออกกำลังกายข้างนอก
เอาให้หน้า
คันอกหัก
บรรยากาศสวย
นอนในห้องจักมื้อ
อ่ะ
บ่ได้เห็นหน้าหมู่คู่
เขต
สามสี่มื้อพู้น
เศร้าครับสี่มื้อ
ๆสามมื้อ
คัน
เออ
สี่มื้อ
อกหักให้ปรึกษาบ่าวโค้งก็ได้
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะแม่นอยู่
อกหักนอนในห้องไผมากก็บ่ตื่นพี่น้อง
อกหักก็ปรึกษาหมู่เด้อเทื่อหน้าว่าสิแก้แบบใด
หมอมาหมอมาห้องก็บ่ตื่นมาปลอบใจไผมากก็บ่ตื่นบ่าวโค้งมาตื่นพี่น้อง
อืม
อ่าบ่าวโค้งมาจากลูกก็มาเว้านำบ่าวโค้ง
ว่าเพิ่นหายเฮามา
โอ้มันสั่นแห้งหลาย
เฮามาถูกช่วงพอดีเฮ้ย
อืม
ต่อให้ก็มาบ่ถูกช่วงก็คือเก่า
จากอกหักจากบ้านใดจากผู้บ่าวบ้านใดบ่จักเบิด
ค่ายไหนพี่น้องค่ายไหนแต่
การดีขึ้นบ่
นี่คือ
ดีขึ้นกว่าเก่า
เออแบบแบบบางอย่างนะ
อืมใบใหญ่นี่ใบใหญ่อะแต่กี้บ่ได้คิดว่าสิรีดคันฮู้ว่าสิรีดก็สิเขียนงามๆซะดอก
โอ้ย เขียนเองดิ
เขียนเองนั่น
อ้าวพระเขียนสิบ่ได้เขียนเองวะ
เฮาเฮ็ดเองก็บ่แล้วคันเฮาไปซักนำเขาก็เขาเฮ็ดให้
แปลว่าอั่นเด้อๆอันขอความรู้ก่อนสิไปซัก
อืม
อ่าวัคซีนก่อนพี่น้องคือว่าอั่น
โอ้ยมา
ก่อนสิไปซักนี่คือเราต้องไปลงทะเบียนหรือว่าหรือว่าจั่งใด
อันเฉพาะตอนนี้บ่ได้ลงก็ได้สารจอห์นสันนี่ปกติเพิ่นก็ลงทะเบียนไปปกติเพิ่นจะเอาแต่ผู้ลงทะเบียนแล้วแต่เฉพาะเมื่อวานนี่นะลงทะเบียนสามร้อยอีกสองร้อยบ่ได้ลงทะเบียนเลยไปขอฉีดเพิ่นก็ฉีดให้หมดเฉพาะวานนี่
อ่า อ่าแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นก็ออกบัตรไปสิให้แม่นบ่
เอาบัตรให้หมดซ้ำคือกันหมดเลย
อ่า
อ่าผู้ลงทะเบียนก็เฮ็ดให้ผู้บ่ได้ลงทะเบียนก็เฮ็ดให้
ช่วงช่วงหลังเมื่อกี้นี่พี่น้อง
แม่น
บ่าวโขงว่าสิไปฉีด
อืม
เพิ่นว่า
เออบ่ว่า
บ่มีรายชื่อเพิ่นว่า
อ่า
ก็เลยบ่ได้ไปฉีดเออบัตร
เออเลยบ่ได้ไปฉีด
แม่นๆ
บัดหลายคนเข้าไปผู้บ่มีชื่อเข้าไปก็ถือสำมะโนครัวไปก็
เออ
ฉีดให้คือเก่าเพราะว่ายาเรามันหลาย
เอ อ อืมแม่น
ยาอยู่บ้านเรามันหลายพี่น้อง
อ่ะ
สิไว้บ่
รอบหน้าพี่น้องรอบหน้าบ่าวโขงกับสาวจ้อยก็สิไปพี่น้อง
อ่า ลำหน้าได้ไปอาสะจ่อยไปนำนี่ให้คือเก่าลำบากไปนอนอยู่นี่ไข้แน่
หมอหมอ หมอกาตะคิโลวิโก้แต่ไปนะมันสิคือ
เที่ยวบ่
อืม
<laughs>
อืมค่ายรู้จักมีนะขี่ไปสบายค่ายมันทางแห่งเนาะ
อืม แม่นๆๆ
รอบหน้าเขาลงมาฉีดจังไปฉีดคันบ่ไปให้บ่าวโคมาสอนเอา
อ่าโทรไปหาเราก็ได้ก็แม่นก็แม่นเรา
อ่า คือแม่จะไปกับเจ๊กับเราพาไปพี่น้อง
ก็แม่นเรายังบ่ได้ลงมาก็โทรโทร
อืม
อ่าผู้เฒ่าก็สิหาพวกแบบว่าอายุปลายบ่คือ
โทรถามก็ได้
หกสิบขึ้นไป
หกสิบปลาย
เจ็ดสิบแปดสิบก็ได้ฉีดจอร์สันไอ้พวกกันเด็กน้อยพวกคือข้าวผู้ใบพวกนั้นก็ได้ฉีดเบิด
เอ่อ
อืมเพราะ
พวกไอ้น้องกองร้อนที่ว่ามายามในศูนย์เนี่ยได้ฉีดพวกคน
อืม สิละ
เพราะว่ากันไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้ชิดกว่าเรา
อ่านไว้ อืม
แต่เขาบ่ให้ฉีดต้องฉีดพี่น้องเอ้ย
ยาลงทะเบียนสามร้อย
อ่า
ถ้า
สามร้อยบาท
มาได้ฉีดไปฮอดห้าร้อยคนผู้บ่ได้ลงก็ได้ฉีดพี่น้อง
อืม
บ่ได้เสียเงินบ่
ถ้าเราบ่ฉีดนี่
เขาบ่ได้เสีย
เวลาเราเข้าในเมืองนี่ เขาเจ้าสิบ่ให้เข้า
เขาบ่ให้เขาเขาล็อกดาวน์หมดคุมื้อนี่
อ่า
ออกต่างแขวงก็บ่ได้
ต่างแขวงก็บ่ได้พี่น้อง
ต้องมีบัตรยั่งยืนว่าเราได้ฉีดวัคซีนแท้จังเขาจังสิให้ผ่าน
ต้องมีบัตรยั่งยืน อ่า
ดาว
ล็อกดาวน์
นั่นแหละพี่น้อง หลังจาก
ปิดบ้านปิดเมือง
คุยกับ เรื่องสาวจ้อยแล้วเราก็มาเรื่องความรู้เกี่ยวกับโควิดพี่น้อง เกี่ยวกับวัคซีน รู้นำกันนะพี่น้องสำหรับ
ย้านโควิดแรงไปกัน
พี่น้องที่ชมคลิปบ่าวโขงไป
อยู่เมืองไทยเนี่ยเนาะ
แปลว่าดีอย่างหนึ่งเนาะบ้านเราแบบว่า มาฉีดให้แบบฮอดบ้านเลยเนาะ
ลงมาฉีดในฮอดบ้านเลยแหละ
แบบว่าเราบ่ได้ไปฮอดฮอดในเมืองนะพี่น้อง
เพราะในเมืองมันไกล
ฮอดในเมืองไกล
ให้คิดว่าลงทะเบียนสามร้อยมันลงมาฮอดได้ฉีดฮอดห้าร้อยพี่น้องห้าร้อยกว่าว่านนี่ ที่สองร้อยน่ะบ่ได้มีรายชื่อแต่ว่าไผไปก็ได้ฉีดให้หมดทุกคน
อืม
เกือบเป็นลมหมอน่ะเมื่อยว่านเมื่อยจดเมื่อยแต้ม
จักคนหมอนะ หมอ
หลายคนซอยกันก็ยังยังลอยยังเมื่อยพี่น้อง ไปทางใดล่ะบัดนี้ ข่าวกับเรื่องคืออยากชุกด้วยเรื่องเด็กเนาะ
เขาก็ ใกล้แล้วตอนนี้ก็ใกล้สิอั่นออกแล้วแหละพี่น้อง
ไปสิออกแล้ว
นั่งอยู่พี่
อันมา
เรื่องไม่ห้อยแล้ว
นั่งอยู่นี่แบบว่าง่วงนอนเลยเนาะ
อืม
ลมโกขนาดเลยลมดีขนาดเลยพี่น้อง
หวังนอน
เฮานั่งพ้นกับพา
ฝนพระแล้วถ้าเป็นยามฝน
โทรหาข่อยว่าใส่
อืม สี่ห้าเทื่ออัดเสียงเข้าไปฮอด
บ่ติด สิบเทื่อก็บ่เห็น
ว่าว่าคิดว่าว่าคิดว่าอัดอัดเสียงเข้าไปจังซั่นเหมือนจะอัดเสียงแล้วว่า
อัดก็บ่เห็นบ่เห็น
แล้วก็ส่งรูป
มันบล็อกกันแหละมันถึกสอบบล็อก
แล้วก็ส่งรูปกราฟมาให้เบิ่งอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่เบิ่งรูปกราฟด้วยว่ะ
บ่เห็นส่งยังไปก็บ่เห็นบ่แม่นเพื่อนกันบ่เห็น
ปกติเลยพี่น้องยิ้มหัวได้ ตามสไตล์ของนางแล้ว
ผิดหวังอกหัก
<laughs> เอาพี่น้อง มางานเข้าแล้วบ่
เอาเข้า
งานเข้า
เบิ่งงานคืน
ว่าผู้บ่าวโทรมาแหละ
อืม
อ่ะไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็
ได้แล้วพี่น้อง
ฝาก
สบายดีพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่อง หมอบ้านนอกช่อง
มาบ้านนอกพี่น้อง
สาวจอย และก็ช่อง
อาจารย์ ลลงคลิปแล้ว
ช่องบ่าวโขงนะพี่น้อง
สาวคลิปหนึ่ง
ไปจ้า
ไปแล้วปกติแหละพี่น้องเอ้ยบ่ต้องเป็นห่วงเด้อพี่น้องเด้อ
ลงแบบ ประหยัดมือประหยัดลง
เอฟ ซีที่น่ารักทุกท่านไปแล้วสบายดี
มันเป็นหัวเป็นไง ไปพี่น้อง
ไปดีพี่น้อง